สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่เกม Dissidia Final Fantasy Opera Omnia นะครับ ขออภัยที่หายไปนานนะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมทำ Playthrough ของ Final 7 Remake อยู่นะครับ ยังไงเพื่อนๆ เข้าไปดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ
นั่ง
โอเคครับ หลังจากที่ปล่อยให้รอกันนานนะครับ วันนี้ผมจะมาทำซีรีส์สอนเล่นเป็นตอนที่ 3 ต่อนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการอัปเกรดอาวุธละกันครับ หลังจากที่มีเพื่อนๆเคยขอเข้ามานะฮะ ไหนๆก็ปล่อยให้รอนานแล้วครับ ขออนุญาตไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า
จะหายไป และสุดท้าย ต้องทำอย่างไร
เริ่มแรกเลยนะครับ เรามาดูกันที่ interface ของอาวุธก่อนเลยครับ เมื่อเรากดคลิกเข้ามาดูรายละเอียดของอาวุธแต่ละอย่างแล้วนะครับ หน้าจอที่เกมขึ้นมาโชว์เราเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ โดยที่รายละเอียดต่างๆของอาวุธจะมีดังนี้ครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับคือประเภทของอาวุธครับ ซึ่งอาวุธที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับเป็นดาบ Defender นะครับ เป็นอาวุธประเภทดาบใหญ่นะครับ หรือ Great Sword นั่นเองครับ โดยประเภทของอาวุธนะครับก็จะมีผลกับประเภทของ Damage ด้วยนะครับ ดาบเนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีที่สร้างความเสียหายแบบกายภาพนะครับ โดยเป็นระยะใกล้นะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเป็นอาวุธประเภทดาวกระจายหรือปืนเนี่ย ความเสียหายที่สร้างเนี่ยก็จะเป็นความเสียหายประเภทระยะไกลนะครับ หรือ range attack นั่นเองครับ สุดท้ายครับคาถาของนักเวททั้งหลายเนี่ยครับ ความเสียหายที่สร้างขึ้นนะครับ ก็จะเป็นความเสียหายประเภทเวทมนต์ครับ ต่อไปนะครับตรงนี้ครับคือการบอกเลเวลปัจจุบันของอาวุธนี้ครับ และตรงนี้ก็คือเลเวลสูงสุดที่อาวุธนี้สามารถอัปเกรดได้ณปัจจุบันนี้นะครับ ที่ผมต้องใช้คำว่าณปัจจุบันนี้เพราะว่าเลเวลที่แสดงตรงนี้ไม่ใช่เลเวลสูงสุดจริงๆของอาวุธนั้นนะครับ แต่เป็นเลเวลที่คุณสามารถอัพไปถึงได้แค่ตอนนี้เท่านั้นครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็คือค่า CP ของอาวุธครับ และตรงนี้ก็คือสิ่งเดียวกันครับ ค่า CP ของอาวุธนะครับ พูดง่ายๆก็คือแต้มความสามารถที่อาวุธเนี่ยจะมอบให้กับตัวละครนั้นๆ เมื่อทำการติดตั้งไปที่ตัวละครนะครับ โดยที่ค่า CP ของอาวุธนะครับ ก็จะไปเพิ่มให้กับค่า CP สูงสุดของตัวละครตัวนั้นนั่นเองนะครับ เมื่อเราติดตั้งไปแล้วทำให้ตัวละครตัวนั้นนะครับ สามารถ equip passive นะครับ หรือติดตั้งสกิลติดตัวได้มากขึ้นครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็คือคำสั่งการล็อกอาวุธนั่นเองครับ เมื่อเรากดล็อกอาวุธอันไหนแล้วก็ตามนะครับ เราจะไม่สามารถย่อยอาวุธนั้น หรือสามารถขายอาวุธนั้น หรือสามารถลบอาวุธนั้นทิ้งอะไรอย่างนี้ได้ทั้งสิ้นเลยครับ เป็นการป้องกันไม่ให้เราเนี่ยไม่เผลอมือลั่นไปลบอาวุธสำคัญของเรานั่นเองครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะทำการย่อยอาวุธนั้น หรือขายอาวุธนั้นทิ้งแล้วนะครับ ก็ให้เรามากด unlock อีกทีแค่นั้นครับ โอเคครับ ต่อไปตรงนี้สำคัญมากครับ สิ่งนี้เรียกว่า affinity ครับ affinity นี่ให้ผมแปลเป็นไทยง่ายๆเลยก็คือเหมือนเราเกิดมาคู่กันนั่นแหละครับ อะไรประมาณนั้นนะฮะ คือฮีโร่แต่ละคนนะครับจะมีความสามารถในการใช้อาวุธแตกต่างกันครับ ถ้าเป็นฮีโร่ประเภทที่ใช้ดาบใหญ่อยู่แล้วเนี่ยเขาจะสามารถใช้ดาบใหญ่ได้ทุกประเภทเลยครับ แต่ฮีโร่คนอื่นนะครับที่ไม่ได้มี Affinity Link กับอาวุธอันนี้นะครับ เหมือนไม่ได้มีพรหมลิขิตเกิดมาคู่กันอะไรเงี้ยครับ เขาจะไม่ได้โบนัสที่แนบมากับอาวุธนั้นนะครับ ที่เรียกว่า Affinity Ability ตรงนี้นั่นเองครับ ต่อไปครับตรงนี้ก็คือค่า stat ที่อาวุธนั้นนะมอบให้กับฮีโร่นะครับเมื่อเราทำการติดตั้งแล้วนั่นเองครับ รวมไปถึงค่า Max CP ที่กล่าวไว้ในเบื้องต้นนะฮะ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันครับ ตรงนี้ใน interface ของอาวุธนะครับ คือคำว่า Limit Break นะครับ Limit Break คืออะไรนะครับ Limit Break คือการที่อาวุธเนี่ยสามารถอัพไปจนเต็มเลเวลสูงสุดณปัจจุบันนะครับ ที่ผมบอกไปในตอนแรกเนี่ย แล้วมันตันจนไม่สามารถอัพไปต่อได้แล้วนะครับ เราจะต้องทำการ Limit Break อาวุธนั้นๆครับ โดยวิธีการที่เราจะ Limit Break อาวุธนะครับทำด้วยกันได้ 2 วิธีครับ วิธีแรกนะครับก็คือการกดอัปเกรดอาวุธนะครับ และเลือกใช้อาวุธชนิดเดียวกันเป๊ะๆนะครับในการอัปเกรดนะครับ เท่านี้นะครับก็จะสามารถทำการ Limit Break นะครับ โดยมีผลึก Limit Break ขึ้นมา 1 ขั้นนะครับ และเลเวลสูงสุดนะครับที่อาวุธนั้นสามารถไปถึงได้นะครับ และ CP สูงสุดที่อาวุธนั้นมอบให้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นต่อการ Limit Break 1 ครั้งครับ ทีนี้วิธีที่2นะครับคือวิธีที่เป็นสูตรโกงฮะคือเราสามารถกดมาที่แถบ Limit Break นี้นะครับแล้วสามารถ Limit Break ด้วย Power Stone ได้ครับแต่การ Limit Break 1 ครั้งเนี่ยต้องใช้ Power Stone 4 เม็ดนะครับโดย 4 เม็ดที่ว่าเนี่ยคือการ Limit Break แค่ผลึกเดียวนะครับรูเดียวอะพูดง่ายๆนะฮะบางคนเขาจะเรียกว่าเจาะรูนะครับ Limit Break ซึ่งตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ Power Stone ของผมเนี่ยใช้ไปหมดแล้วฮะร่อยหรอมากเหลือแค่ 3 อันเท่านั้นครับ โดยช่องทางการหา Power Stone นะครับหลักๆนะครับ อย่างแรกก็คือสะสมโทเค็นนะครับจากอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็ไปแลก อย่างที่2นะครับก็คือการขายอาวุธที่เป็นสีทองทุกอันนะครับ ต่อการขาย 1 อันเนี่ยจะได้ Power Stone 1 ชิ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูระดับของอาวุธที่มีอยู่ในณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ที่ใช้คำว่าณปัจจุบันเพราะว่าตอนนี้นะครับผมทำคลิปโดยอิงจากเซิร์ฟเวอร์ global หรือเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นกันทั่วโลกเป็นหลักนะฮะแต่ในขณะเดียวกันนะครับเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับหรือเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยระดับของอาวุธเนี่ยมันจะมีการเลื่อนมีการปรับจนแบบไปไกลกว่าเซิร์ฟเวอร์ global มากๆแล้วครับ แต่ผมขออนุญาตทำคลิปสอนโดยใช้เซิร์ฟเวอร์ global เป็นหลักแล้วกันนะฮะเพื่อความเข้าใจง่ายของผู้เล่นทั่วไปครับ โดยระดับของอาวุธนะครับ ผมจะขอเรียกตามระดับ CP ครับ อาวุธระดับแรกผมขอเรียกว่าอาวุธ CP5 นะครับหรือผมเรียกสั้นๆว่า 5 เลยแล้วกัน โดยอาวุธอันนี้นะครับจะเป็นอาวุธเหมือน common นะครับเป็นอาวุธที่เราสามารถเปิดตู้กาชาแล้วได้มาแบบเป็นโหลๆเลยนะครับ โดยอาวุธอันนี้ประโยชน์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ เพราะว่าเอาไปสู้เนี่ยแทบจะสู้กับใครเขาไม่ได้เลยนะ มีประโยชน์ก็คือในการขายทิ้งนะครับ หรือไม่ก็เก็บไว้ใช้อัปเกรดอาวุธนั่นเองครับ และอาวุธอันนี้ก็จะไม่มี Affinity อะไรเลยครับ อาวุธระดับต่อไปนะครับ ผมขอเรียกว่าอาวุธระดับ 4 ดาวนะครับ หรือ CP10 ครับ CP10 นะครับ background จะเป็นสีเงินนะครับ โดยอาวุธนี้ถ้าไม่อัปเกรดอะไรเลยเนี่ยจะให้ CP เราไป 10 หน่วยนะครับ อาวุธอันนี้นะครับไม่ได้มีความแรงในการโจมตีหรือไม่ได้ให้ stat อะไรที่ช่วยในการต่อสู้เลยครับ เรียกได้ว่า stat กระจอกมากครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ คุณอย่าเพิ่งขายอาวุธพวกนี้ทิ้งนะฮะ อาวุธเหล่านี้เองเนี่ยจะมี Affinity ด้วยครับ โดยที่เมื่อคุณสามารถ Limit Break อาวุธระดับ 10 ได้เมื่อไหร่นะครับ Affinity นั้นนะครับก็จะกลายเป็นสกิล Passive ครับ หรือหมายความว่าเป็นสกิลติดตัวของฮีโร่ไปเลยนั่นเองนะครับ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องจำเป็นต้องเอาอาวุธเนี้ยติดตัวไว้แล้วอีกต่อไปนะครับ คุณจะขายทิ้งหรือจะไปโยนทิ้งน้ำทะเลที่ไหนก็ได้ครับ Affinity Ability ตรงนี้ก็จะเป็นของตัวละครนั้นตลอดไปนะครับ โดยที่เพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามาเช็คนะครับ Passive Ability ที่ได้จากอาวุธตรงนี้ครับ คลิกเข้ามาตรง Passive Ability นะครับ แล้วเราก็คลิกมาที่ Equipment Passive ครับ เห็นไหมครับ Passive เหล่านี้ที่เราเคยเรียนจากอาวุธกระจอกเหล่านั้นเนี่ยมันจะยังติดตัวอยู่นะครับ ไม่ว่าผมจะถืออาวุธใดก็ตามนะครับ ส่วนอันไหนที่ขึ้นว่า Active Affinity Ability เนี่ยแปลว่าเป็น Ability ที่อยู่กับอาวุธที่เราถืออยู่ณปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ CP ในการ Equip นะครับ เห็นไหมครับ แต่อันอื่นเนี่ยมันเป็น Passive เดิมที่ได้มาจากอาวุธที่เราย่อยทิ้งไปแล้ว แต่เราสามารถ Limit Break มันได้แล้วนะครับ เราจำเป็นต้อง Equip โดยใช้ CP เข้าไปครับ โอเคครับ ทีนี้ต่อไปจะเริ่มเป็นอาวุธสีทองกันแล้วนะครับ อาวุธสีทองลำดับแรกก็คือ CP15 ครับ CP15 เนี่ยจะเป็นอาวุธที่เริ่มมี stat ดีขึ้นมาแล้วครับ พอไปวัดไปวาได้ แล้วก็มี Affinity Ability แน่นอนครับ โดยที่ Affinity Ability ของ CP15 เนี่ยครับ จะเป็นการอัปเกรดสกิลแรกของฮีโร่ตัวนั้นๆนะครับ แน่นอนนะครับว่าอาวุธตั้งแต่ CP15 เป็นต้นไปเนี่ยไม่ควรจะย่อยทิ้งอย่างแรงเลยนะครับ ควรจะทำการ Limit Break มันก่อนนะครับ ในกรณีที่คุณตั้งใจจะเล่นตัวละครนั้นนะครับ แต่ถ้าตัวละครนั้นเป็นตัวละครที่เพื่อนๆเกลียดนะครับ แบบว่ายังไงกูก็ไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ ก็ย่อยๆทิ้งไปได้เลยฮะ ต่อไปนะครับก็คืออาวุธระดับ CP35 นั่นเองครับ อาวุธ CP35 นะครับก็จะคล้ายๆกับอาวุธ CP15 แหละครับ stat แตกต่างกันไม่เยอะฮะ โดย Affinity ของ CP35 นะครับก็จะเป็นการอัปเกรดสกิล2นะครับ โดยคำว่าสกิล1สกิล2มันก็ดูกันตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่สกิล1เนี่ยจะเป็นสกิลที่ติดตัวฮีโร่มาตั้งแต่เลเวล1นะ ส่วนสกิล2เนี่ยจะเป็นสกิลที่ได้จาก Crystal Level ระดับ 20 นะครับ ตอนที่เราอัพความแข็งแกร่งของตัวละครนั่นแหละครับ โอเคครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เรามาพูดถึงอาวุธระดับ CP 70 กันบ้างครับ โดยอาวุธประเภทนี้ผมขอเรียกว่าอาวุธ EX นะครับ ซึ่งอาวุธ EX เนี่ยนอกจากจะให้ Affinity แล้วเนี่ย มันยังจะให้ EX Ability ขึ้นมาด้วยครับ ซึ่ง EX Ability เนี่ยก็คือสกิลพิเศษนะครับที่จะได้มาจากอาวุธระดับ CP 70 นั่นเองฮะ โดย Passive ที่ได้จากอาวุธ CP 70 ส่วนใหญ่นะครับ คือ Passive ที่จะเพิ่มความสามารถของสกิล EX นั่นแหละครับ นอกจากนี้นะครับอาวุธที่เป็น EX นะครับ เมื่อ Limit Break ครบ 3 ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็อัพเลเวลจนเต็มนะครับ เราสามารถทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่เรียกว่า EX Plus นะครับ หรือเมื่อเราอัพไกลไปกว่านั้นอีกนะครับ เราสามารถทำให้กลายเป็นอาวุธที่เป็น EX Plus บวกบวกแบบนี้ขึ้นไปได้อีกนะครับ หรือในภาษาไทยคนผู้เล่นไทยก็จะเรียกกันว่าทำม่วงครับ เป็นภาษาติดปาก ทั่วๆไปกันนะ โดยที่การอัปเกรดอาวุธขั้น Advanced แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดต่อในวิดีโออื่นนะครับ ตอนนี้ขอปูพื้นฐานให้แน่นๆก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ครับ ทีนี้ต่อไปเราจะมาพูดถึงการอัปเกรดอาวุธนะครับ การอัปเกรดอาวุธเนี่ยจะทำได้อยู่ 2 วิธีหลักๆนะครับ ก็คือการเอาอาวุธเนี่ยมากินอาวุธด้วยกันเองนะครับ และอย่างที่2นะครับก็คือการใช้ orb ครับ เหล่า orb เนี่ยก็จะแถมมาจากภารกิจต่างๆนะฮะหรืออีเวนต์ต่างๆ นั่นเองครับ โอเคครับ ทีนี้พื้นฐานต่างๆ ก็ได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้จะมาเข้าเรื่องของ tips and trick แล้วกันนะครับเป็นคำแนะนำเล็กๆ น้อยๆนะครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับการที่เพื่อนๆจะไปเล่นต่อเองนะ ทีนี้นะครับคำแนะนำแรกนะครับ เราจะมาพูดถึงคำถามที่ว่าเราจะทำยังไงนะครับ กับอาวุธแต่ละระดับดีนะครับโอเคครับอาวุธระดับแรกนะครับที่เป็นอาวุธ CP5 นะครับ ผมบอกเลยว่าอาวุธพวกนี้นะครับ ขายครับ <laughs> หรือไม่ก็เอาให้อาวุธที่ใหญ่กว่ากินมันไปได้เลยครับ เอาเวลนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมีเยื่อใยอะไรกับอาวุธพวกนี้ทั้งสิ้นครับ อาวุธที่เป็น CP10 นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าอาวุธนี้ Affinity ของเขาคืออะไรนะครับ อย่างเช่นเจ้า Chopper อันนี้นะครับ เมื่อเราทำการ MLB นะครับ หรือ Max Limit Break มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้ Passive Ability ของ Penelo นะครับ ที่ชื่อว่าบวก Defense อีก 42 หน่วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์นะครับ หรือ Penelo เป็นตัวละครที่เราอยากปั้นให้สุดนะครับ ควรเก็บไว้ Max Limit Break ให้ครบนะครับ เพราะว่าการจะปั้นตัวละครให้สุดเนี่ยจำเป็นต้องมี Passive พวกนี้จริงๆนะครับ แล้วก็ไอ้ Passive พวกนี้มันใช้ CP point เนี่ยน้อยมากๆเลยนะฮะ แล้วได้stat ที่คุ้มมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเก็บไว้ครับ แต่ถ้าเป็นตัวละครที่เพื่อนๆเกลียดนะครับ หรือแบบคงไม่เล่นแม่งอยู่แล้วนะครับ ขายเลยครับ ทีนี้ต่อไปครับอาวุธที่เป็น CP 15 นะครับ มันจะช่วยอัปเกรด skill แรกของตัวละครได้นะครับ แนะนำว่าให้เก็บไว้ทำ MLB ก่อนครับ แล้วค่อยย่อยทิ้งอะยกเว้นว่าตัวละครตัวนั้นจะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆไม่สบชะตาจริงๆนะครับ คือยังไงกูก็ไม่ใช้นะครับ ก็ให้ทำการขายอาวุธนั้นนะครับ เพื่อเอา Power Stone มาใช้นะฮะแต่ขอย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าไม่เกลียดขี้หน้าตัวละครตัวนั้นจริงๆนะครับ อย่าขายเด็ดขาดครับ ให้เก็บไว้ครับสักวันมันจะมีประโยชน์ และก็ห้ามกินอาวุธสีทองด้วยกันเองเด็ดขาดนะครับ ห้ามเป็นการเด็ดขาดเลยนะครับ กินที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่า Limit Break นะครับ Limit Break ได้ครับ แต่ถ้ากินเพื่อเพิ่มเลเวลเฉยๆเนี่ยห้ามเลยครับ ไม่คุ้มอย่างแรงครับ และที่สำคัญนะครับ ในกรณีที่เราได้อาวุธ CP 70 มาแล้วเนี่ยนะฮะ เราห้ามชะล่าใจว่าแบบเอ้ย เราได้อาวุธที่เจ๋งกว่ามาแล้ว อาวุธพวกห่วยกว่าขายทิ้งเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าอาวุธ CP 70 เนี่ยมันแค่จะให้ EX ability นะครับ หรือ ability พิเศษเพิ่มมา แต่ว่าในเกมการเล่นจริงๆนะครับ ตัวละครหลาย ๆ ตัวนะครับ ตัวละครส่วนใหญ่นะครับ เราจะต้องพึ่งพา skill 1 และ skill 2นะครับ เป็น skill ทำมาหากินมากที่สุดเลยครับ โดย passive ที่ได้จากอาวุธ CP 15 กับ 35 เนี่ยแหละครับ จะเป็นตัวอัปเกรดตัวละครเราได้อย่างมหาศาลครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตัวละครที่ชื่อว่า Edge อย่างเงี้ยนะครับ skill ที่ได้จากอาวุธ CP 35ของเขาเนี่ยเทพมากเลยนะครับ โอเคครับทีนี้คำแนะนำต่อไปนะครับ เมื่อเรามีอาวุธที่เราสามารถ Limit Break ได้แล้วนะครับ ให้เราทำการ Limit Break อาวุธนั้นไปเลยครับ ไม่ต้องคิดมากครับ และไม่ต้องเสียดายใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อถึงวันหนึ่งนะครับที่เรา Limit Break อาวุธนั้นจนเต็มแล้วนะครับ หรือเราต้องการจะขายอาวุธนั้นจริง ๆ แล้วนะครับ เราสามารถนะครับทำการขายอาวุธนั้นเนี่ย ออกไปได้เลยนะครับ โดยที่เราจะได้ power stone นะครับตามจำนวนของอาวุธทองที่เรา limit break ไปนะครับ แล้วก็บวกกับตัวอาวุธทองที่เรากำลังจะขายด้วยครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าสมมุตินะครับ ถ้าเราขายอาวุธทอง 1 ชิ้น เราจะได้ power stone 1 ชิ้นถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเอาอาวุธทอง 1 ชิ้น แล้วก็อาวุธทองชิ้นเดียวกันนะครับ มาทำการ limit break นะครับ อีก 3 ชิ้นนะครับ จนได้ passive skill นั้นมาแล้วนะครับ แล้วตอนเราขายอาวุธทองที่ max limit break เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้ power stone 4 ชิ้นด้วยกันครับ เราจะได้จำนวนของ power stone ตามที่เราสมควรจะได้แล้วเราลงทุนไปเป๊ะๆเลยครับ max limit break ก่อนแล้วค่อยขายครับ หรือถ้าเพื่อนๆใจร้อนจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี power stone อยู่ 4 ชิ้นแล้ว และในกรณีที่อาวุธชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆต้องการจะ max limit break มันเนี่ยแต่ยังเหลืออีกรูเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะ max limit break มันได้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการ limit break อาวุธชิ้นนั้นนะครับ โดยใช้ power stone ไปเลยครับ แล้วเมื่อทำการอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ขายคืนครับ โดยที่เราลงทุน power stone ไป 4 ชิ้นนะครับ ในการ limit break ช่องสุดท้ายถูกไหมครับ แต่ตอนขายคืนเนี่ย เราก็จะได้คืนมาอีก 4 power stone เท่ากับการ limit break ครั้งนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรครับ แถมเราก็จะได้ passive ability ของอาวุธนั้นมาเลยครับ แปลว่าอาวุธ CP 15 และ CP 35 เนี่ย เราจะสามารถได้ passive ของมันเนี่ยทันทีนะครับ เมื่อเรา limit break ไปถึงรูที่ 2 แล้ว และเรามี power stone เหลืออยู่อีก 4 ชิ้นครับ ต่อไปครับทิปสุดท้ายนะครับที่จะมอบให้นะครับ คือวิธีการอัปเกรดอาวุธที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนิดหนึ่งครับ เมื่อกดเข้ามาในหน้าจออัปเกรดอาวุธแล้วใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่เราจะอัปเกรดอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับ เรากดไปที่อาวุธชิ้นนั้น ทุกครั้งที่เราใช้ power orb ขั้นสูงสุดนะครับ แล้วเรากด max ไปเลย ให้เราถอยมา 1 ครั้งเสมอครับจำไว้นะครับ เดี๋ยวผมทวนให้ดูอีกที เวลาจะอัปเกรดนะครับ กด power orb ระดับ 4 ดาวนะครับ กดเป็น max แล้วอย่าเพิ่งกด confirm ครับ ให้กดถอยมา 1 ครั้งครับทำไมต้องทำแบบนี้ครับ เพราะว่าเพื่อนๆดูสิครับจำนวนค่าประสบการณ์ที่ต้องการได้ในการอัปเกรดชิ้นสุดท้ายเนี่ย มันนิดเดียวเองครับ พูดง่ายๆคือมันไม่คุ้มนั่นเองครับ กด max กดลบ 1 ครั้งนะครับ แล้วกด confirm ไปก่อน แล้วค่าประสบการณ์ที่เหลือส่วนนี้เราค่อยไปเอาพวก orb กระจอกกระจอกเติมทีหลังครับ โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะให้สาระและก็ได้ประโยชน์ในเรื่องการอัปเกรดอาวุธมากขึ้นนะครับ แต่ต้องขออภัยเพื่อนๆที่รอมานานด้วยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมกำลังตั้งใจทำ Playthrough ของ Final Fantasy VII Remake อยู่นะครับ ยังไงก็ตามเกมนี้ผมไม่ทิ้งแน่นอนครับ จะพยายามมาอัปเกรดคลิปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจและติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกกด Subscribe ด้วยนะครับ และใครที่อยากดูผมเล่น Final Fantasy VII Remake นะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ในคำบรรยายคลิปตั้งข้างล่างเลยนะครับ ถ้ามีเวลาก็ไปดูกันได้นะครับ Playthrough ของเกมนี้ผมตั้งใจทำมากๆเลยฮะ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ปลอดภัยแข็งแรงไม่มีโรคภัยนะครับ และรอดพ้นจากวิกฤตการณ์โควิดนี้ไปด้วยกันครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันกับ Final Fantasy Dissidia Final Fantasy Opera Omnia กันใหม่นะครับ สวัสดีครับ